สวัสดีค่ะ ช่วง Thailand I Love You นะคะ วันนี้จะพาขึ้นไปที่ภาคเหนือค่ะนะคะ ตอนนี้ก็เรียกว่าเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะ หน้าฝนเนี่ยเราก็เที่ยวได้สนุกเที่ยวได้อย่างเพลิดเพลิน ไม่แพ้หน้าหนาวค่ะนะคะ วันนี้เทียนก็จะพาไปที่จังหวัดน่านค่ะ เป็นจังหวัดที่น่าค้นหาเป็นอย่างยิ่ง แล้วเทียนว่าเป็นจังหวัดในฝันที่หลายๆคนบอกว่าต้องไปให้ได้นะคะ จังหวัดที่ว่าก็คือจังหวัดน่านนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะได้พูดคุยกันนะคะกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะ ท่านผู้ว่าวิบูลย์แววบัณฑิตค่ะ ท่านผู้ว่าคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าฝนหน้าฝนนะคะท่านผู้ว่าคะ จังหวัดน่านในช่วงของเริ่มเข้าสู่หน้าฝนหรือว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยมีความสวยงามมีความแตกต่างจากช่วงหน้าหนาวยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่านเนี่ยเที่ยวได้ทุกฤดูนะครับ โดยเฉพาะ
ค่ะ
ในช่วงฤดูฝนเนี่ยถ้าเรามาท่องเที่ยวน่านในช่วงฤดูนี้เนี่ยก็จะพบกับความเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำของอ่าป่าเขานะครับ โดยเฉพาะถ้าเราชนเป็นท่านที่ชื่นชอบทางธรรมชาติเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะไปดูเรื่องของทุ่งนาที่เขียวชอุ่มอ่านาขั้นบันไดอ่าป่าเขาที่เขียวสดงดงามนะครับ น้ำตกที่มีน้ำไหลอ่าลำธารตามลำธารอย่างเต็มเต็มรูปแบบเนี่ยนะครับอ่าในพื้นที่จังหวัดน่านต้องบอกว่าน่านเราจริงๆแล้วเป็นจังหวัดธรรมชาตินะครับอ่าน่านเรามีเจ็ดอุทยานแห่งชาติเนี่ยถึงเจ็ดอุทยานด้วยกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่เหล่านี้เนี่ยอ่าเป็นพื้นที่ที่อ่ามีอยู่กระจายนะครับอยู่ทุกอำเภอนะครับในเรื่องของป่าเขาธรรมชาติ คนที่ชื่นชอบในเรื่องของป่าเขาธรรมชาติเนี่ยมาเที่ยวฤดูฝนเนี่ยจะได้บรรยากาศที่แตกต่างนะครับ อาจจะพบไอไอหมอกอ่านะครับไอฝนนะครับในในในพื้นที่ที่แตกต่าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าอ่าเมืองจะไม่พลุกพล่าน ปกติเนี่ยที่ถ้าถ้าท่านมาหน้าหน้าหนาวเนี่ยนะครับโรงแรมที่พักเต็มต้องจองล่วงหน้า
เออ ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องไปรอคิวทานอาหารนะครับ
ค่ะ
ไปถ่ายรูปบางจุดที่เป็นจุดเช็คอินที่ดังๆเนี่ยต้องรอคิวถ่ายรูปนานแต่ถ้ามาหน้าฝนรับรองครับอ่าท่านไม่ต้องรอ แล้วก็จะได้รับความสะดวกสบายมากกว่า ที่สำคัญก็คือเรื่องของอ่าโรงแรมที่พักหรือแม้กระทั่งร้านค้าต่างๆเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นรับหน้าฝน ท่านก็อาจจะเสียค่าใช้จ่ายในช่วงฤดูนี้ถูกกว่าที่ท่านมาหน้าหนาวด้วยซ้ำครับ
อ๋อ ค่ะ อย่างช่วงหน้าฝนนี้คือเราเริ่มเที่ยวเมืองน่านได้ตั้งแต่ประมาณเดือนไหนอะคะท่านผู้ว่าคะ
อ่าจริงๆเราก็เริ่มเที่ยวได้ตั้งแต่ปลายปลายเดือนพฤษภานี้เป็นต้นไปเพราะจริงๆหน้าฝนของน่านเนี่ยปีนี้เนี่ยนะครับก็จะเข้าก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนนี้แหละครับตอนนี้ก็เริ่มมีฝนมาบ้างแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าถ้าเราไปเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะมีกิจกรรมหลายๆที่นะครับเช่นที่โรงเรียนชาวนาที่อำเภอปัวก็เริ่มจะมีกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวจะเริ่มไปละไปไปเรียนรู้ของการทำนาการดำนาอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือแม้กระทั่งสวนเกษตรในพื้นที่ทางโซนตอนเหนือของจังหวัดน่านสวนเงาะสวนลำไยอย่างเงี้ยก็เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวเริ่มสนใจเริ่มไปเยี่ยมชมแล้วครับ
ก็ ค่ะ ค่ะ อ๋อ เป็น เป็นสวนเกษตรที่คือให้นักท่องเที่ยวเข้าไป แล้วก็เก็บผลไม้ แล้วก็คิดเงิน อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับใช่ครับก็ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถไปซื้อผลไม้ที่สวนได้เลยสดๆไปเลือกทานเลือกชิมนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยทางทททน่านเองก็กำลังจะมีโปรแกรมอ่าที่จะเชิญเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวน่านหน้าฝนนะครับแล้วก็จะมีอ่าทัวร์ราคาพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจนะครับที่ไปเที่ยวสวนเกษตรเหล่านี้ด้วยต้องเรียนว่าอ่าน่านเราเนี่ยมีสวนเกษตรแปลงใหญ่ที่ได้คุณภาพเยอะนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นลำไยแปลงใหญ่อ่าเงาะที่อำเภอทุ่งช้างหรือแม้กระทั่งสวนส้มอินทรีย์ที่อำเภอทุ่งช้างอ่าถ้าท่านเคยไปช้อปปิ้งที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยจะเห็นส้มสีทองที่ไปวางจำหน่ายต้องบอกว่าส้มของน่านเนี่ยนะครับส้มอินทรีย์เนี่ยท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเอาไปวางขายในท็อปแล้วก็ร้านเอส
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แอนด์ พี เนี่ยก็เอาส้มที่ที่ที่ผลไม่ใหญ่ที่ตกตกไซส์เนี่ยนะครับไปคั้นน้ำขายในร้าน
ค่ะ
เอส แอนด์ พี อันนี้ก็คือส้มส้มอินทรีย์ของจังหวัดน่านครับ
อ๋อ ค่ะ ซึ่งถ้าไปที่จังหวัดน่าน เราก็จะได้เข้าไปที่สวนเลยนะคะ ไปดูต้น
ครับ
ไปดูอะไรได้เต็มที่ ทีนี้คนที่ไปเนี่ยสามารถซื้อเหมือนกับเป็นแพ็กเกจไหมคะว่า เป็น one day trip ที่ทางจังหวัดมีให้ หรือว่าเขาสามารถที่จะไปทัวร์แบบนี้ได้ยังไงอะคะ?
อ่ามีบางบางบางผู้ประกอบการที่เขาจัดทริปอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสามวันสองคืนหรือ
ค่ะ
one day trip อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รายละเอียดเนี่ยเราก็สามารถไป
ค่ะ
search ดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่อ่าอยากท่องเที่ยวขับรถเที่ยวด้วยตนเองนะครับลงเครื่องบินปุ๊บก็สามารถเช่ารถที่สนามบินแล้วก็ไปตามเส้นทางท่องเที่ยวหรือว่าแผนที่ท่องเที่ยวที่มีนะครับเรามีเส้นทางท่องเที่ยวมากมายหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวในเมืองนะครับวันเดียวเที่ยวจบอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเส้นทางท่องเที่ยวสายกาแฟสำหรับท่านที่ชื่นชอบกาแฟต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยในการประกวดกาแฟระดับประเทศเนี่ยนะครับน่านได้แชมป์มาสามสี่
ค่ะ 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 ค่ะ
process ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
โอ้โฮ
Honey Process นะครับ Natural Process นะครับแล้วก็ Dry Process นะครับก็กาแฟน่านได้แชมป์ทั้งสาม สามประเภทนะครับอ่าซึ่งก็จะมีงานเทศกาลกาแฟที่เมืองทองธานีในเดือนกรกฎาคมนี้แต่ว่าตอนประกวดเนี่ยเขาประกวดไปเรียบร้อยแล้วแล้วประกาศผลเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องกาแฟนะครับต้องบอกว่าน่านเราเนี่ยกำลังทำให้เป็นเมืองกาแฟที่ ที่เป็นกาแฟ special นะครับก็คือเรามี หลายผู้ประกอบการแล้วก็เด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่กลับมาพัฒนาวงการกาแฟของน่านมาทำเป็นกาแฟระดับบนนะครับเป็นกาแฟสด
อืม
นะครับที่
ค่ะ
สามารถเลือกชิมกาแฟที่น่านได้ได้หลายแบรนด์หลายฝีมือหลายรสชาติหลายดอยนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าท่านเคยไปทานกาแฟที่อื่นเนี่ย อาจบางบางบางที่เขาจะไม่มีการถามหรอกครับว่าท่านจะทานกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางหรือคั่วอ่อน แต่ถ้าท่านมาทานกาแฟที่น่าน ร้านที่น่านจะถามเลยครับว่า พี่อยากจะทานกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางหรือคั่วอ่อนเพราะว่ากาแฟในการคั่วแต่ละระดับเนี่ยมันก็ให้รสชาติต่างกันกลิ่นความหอมของธรรมชาติก็ต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นความพิเศษของกาแฟที่น่านนะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
จังหวัดน่านเนี่ยได้รับเลือกเพียงจังหวัดเดียวให้เป็นกาแฟที่เสิร์ฟผู้นำเอเปก นะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งก็ถึงเนี้ยเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเป็นเป็นที่อ่า อ่าอะไรอะที่การันตีได้นะครับว่ากาแฟของเราเนี่ยก้าวมาถึงระดับที่เป็นกาแฟที่เป็นกาแฟสดที่ที่เป็นตลาดเฉพาะของกลุ่มสำหรับคนที่ชื่นชอบกาแฟนะครับนอกจากเรื่องกาแฟแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของวัดวาอารามที่สวยสดงดงามเพราะว่าจังหวัดน่านเราเนี่ยมีอายุอานามกว่าเจ็ดร้อยปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีศิลปะแบบไทยลื้อนะครับศิลปะแบบทางล้านนาตะวันออกที่อาจจะไปใกล้เคียงกับทางทางลาวนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยของทางทางลาวกับน่านเนี่ยเป็นพื้นที่เนื้อเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีศิลปะที่ใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ
วัดวาอารามของเราก็สะท้อนของ ภูมิปัญญานะครับ ศิลปะหัตถกรรมที่เกี่ยวเรื่องกับชาติพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับงานผ้าทอ งานต้องผ้า การต้องผ้านี่ก็คือการตอกฉลุผ้าสำหรับประดับนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะยังยังคงอยู่นะครับศิลปะเหล่านี้เนี่ยยังคงอยู่ในน่านอย่างครบถ้วนแล้วก็ต้องเรียนว่าปีนี้เองเนี่ยน่านก็มีเป้าหมายที่จะสมัครเป็นสมาชิก Creative City ของ ยูเนสโก นะครับด้าน Craft and Folk Art ก็คือด้านศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าน่านเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยกระจายอยู่ในพื้นที่ทุกอ่าอ่าทุกอำเภอนะครับ
ค่ะ
อ่าท่านที่ชื่นชอบเครื่องเงินผ้าทอก็สามารถที่จะไปเที่ยวตามชุมชนต่างๆเพื่อเลือกซื้อศิลปะหัตถกรรมเหล่านี้ได้นะครับ วัดวาอารามที่ มีชีวิตบางบางวัดเนี่ยอายุอานามกว่ากว่าสี่ร้อยปีอย่างนี้เป็นต้น
โอ้โฮ
นะครับโดยเฉพาะวัดภูมินทร์เนี่ยนะครับถ้าท่านท่านเคยมาชมวัดภูมินทร์เนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่า เป็นวัดที่เป็นวิหารจตุรมุขที่มีพระประธานหันหลังชนกันสี่องค์นะครับแล้วก็ ที่เมืองโบราณเนี่ยก็จะจำลอง วัดภูมินทร์เนี่ยไปเป็นตัวแทนของจังหวัดน่านที่อยู่ในเมืองโบราณนะครับเพราะฉะนั้นท่านมาชมเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังภาพปู่ม่านย่าม่านหรือภาพกระซิบรักบรรลือโลกเนี่ยก็มาชมได้ที่วัดภูมินทร์แห่งนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีพระธาตุนะครับปีนี้เนี่ย
ค่ะ
พระธาตุที่สำคัญของจังหวัดน่านแล้วก็ ผู้คนรู้จักและเคารพนับถือมากที่สุดก็คือ พระบรมธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งหรือวัดพระธาตุแช่แห้งซึ่งเป็นพระธาตุที่มีอายุเก่าแก่กว่าหกร้อยเจ็ดสิบปี
ค่ะ
ปีนี้เราก็เฉลิมฉลองนะครับพระธาตุครบหกร้อยเจ็ดสิบปีนะครับวัดนี้เป็นพระธาตุประจำปีสำหรับคนเกิดปีเถาะซึ่งเป็นปีพระชนมวารของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ปีนี้เรามีการบูรณะใหญ่ด้วยนะครับท่านที่สนใจนะครับหรือท่านที่เกิดปีเถาะเนี่ยจะมานมัสการและมาร่วมบูรณะพระธาตุซึ่งเป็นการบูรณะใหญ่ในรอบร้อยกว่าปีเนี่ยก็สามารถมาร่วมทำบุญได้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วบูรณะแบบนี้เนี่ย ประชาชนสามารถที่จะเข้าไป ไปเที่ยวชมได้หรือเปล่าคะ?
ได้ครับทุกสถานที่เราไปเที่ยวชมได้หมดวัดวาอารามเราหลายๆแห่งเนี่ยเปิดถึงค่ำนะครับ
อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเรามีถนนคนเดินอยู่ใจกลางเมืองเลย
ค่ะ
ท่านสามารถมาเลือกซื้ออาหารพื้นเมือง นะครับเลือกซื้ออาหารพื้นเมืองที่ถนนคนเดินเนี่ยแล้วเราก็มี ขันโตกให้ท่านนั่งทานนะครับโดยโดยปกติแต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยอาจจะลำบากในเรื่องการการทานขันโตกก็อาจจะซื้ออาหารเหล่านี้เนี่ยกลับไปทานที่โรงแรมหรือที่พักได้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็วัดที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นใช่ครับแล้ววัดที่อยู่ใกล้ๆตรงถนนคนเดินนั้นน่ะก็คือวัดภูมินทร์เนี่ยแหละครับที่เปิด
ก็ได้บรรยากาศเลย ค่ะ
ถึงตอนค่ำมืดแต่ก็ยังเปิดให้เข้าสักการะบูชาอยู่นะครับหรือว่าวัดพระบรมธาตุช้างค้ำ นะครับซึ่งก็อยู่ติดๆกับถนนคนเดินก็สามารถสักการะบูชาได้จนถึงค่ำมืดนะครับ
ค่ะ
ตรงบริเวณนั้นเนี่ยเราเรียกว่าใจกลางเมืองน่านหรือข่วงเมืองน่านซึ่งเป็นพื้นพื้นที่รับแขกของน่านเนี่ยตรงนั้นจะมีวัดโบราณวัดสำคัญอยู่
อืม
สามสี่ วัดนะครับคือวัดภูมินทร์วัดพระธาตุช้างค้ำวัดมิ่งเมืองซึ่งมีเสาหลักเมืองน่านหรือเรียกว่าวัดเงินก็คือวัดเป็นสีขาวหมดทั้งวัดนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีลานลีลาวดีตรงหน้าหอคำหรือว่า
ค่ะ
คุ้มเจ้าเมืองเดิมซึ่งเป็นสถานที่เช็คอินและถ่ายรูปที่สำคัญของน่านนะครับ
ค่ะ ซึ่ง ซึ่งแต่ละจุดนี้ก็อยู่ไม่ไกลกัน สามารถที่จะแบบเดินไปได้เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ อย่างงี้
ใช่ครับจุดท่องเที่ยวในเมืองน่านถ้าถ้าบริเวณใจกลางเมืองเนี่ยสามารถเดินได้หรือว่า
ค่ะ
ท่านที่สนใจจะท่องเที่ยวแบบ low carbon ก็คือโรงแรมที่พักในน่านเนี่ยเราก็จะมีจักรยานนะครับให้บริการท่านสามารถปั่นจักรยานเที่ยวไปพื้นที่ชุมชนต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับแล้วก็
อา
วัด เรียกว่าท่านอยากไหว้พระเก้าวัดเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับขึ้นวันเช้าก็ไหว้ครบเก้าวัดวัดติดติดกันนะฮะ
ค่ะ อืม
อ่า
ค่ะ
แล้วก็เป็นวัดที่ศิลปะสวยสดงดงามแต่ละวัดก็มีเอกลักษณ์มีจุดเด่นมีจุดเช็คอินมากมายให้เราถ่ายรูปครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะ แล้ว เอ่อ เราขี่จักรยานไปเที่ยวกัน ทีนี้เนี่ยเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการจราจรค่ะว่าคนเมืองน่านเองเนี่ยนะคะ คือให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยว คือต้อนรับนักท่องเที่ยว เอ่อ เรื่องของจักรยานแล้วก็ต้องมาขี่บนถนนที่มีรถ รถอื่นๆด้วยเนี่ยนะคะ เราดูแลเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้ยังไงอะคะ
ต้องเรียนว่า ในพื้นที่จังหวัดน่านเราเองเนี่ยเราค่อนข้างคุ้นชินกับคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน เพราะโดยปกติในพื้นที่จังหวัดน่านเราเองเนี่ยพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็ใช้เรื่องมอเตอร์ไซค์
ค่ะ ค่ะ
ใช้จักรยาน จ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ชินตาที่เราใช้ปกติกันอยู่แล้วแล้วก็คนน่านเองเนี่ยจะขับรถแบบเอื้อเฟื้อกันนะครับก็ขับรถไม่เร็วในในเขตตัวเมืองนะครับปกติจะขับกันไม่เร็วนะครับแล้วก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
การท่องเที่ยวแบบโลคาร์บอนหรือว่าคนที่สนใจปั่นจักรยานเที่ยวชมวัดวาอารามเนี่ยก็สามารถ เที่ยวได้โดยสะดวกอยู่แล้วครับ
มีการเข้าไปแบบจัดระเบียบหรือว่ามีเป็นค่าราคาที่เป็นมาตรฐานนักท่องเที่ยวดูปุ๊บอ๋ออันนี้ไปได้เลยคือไม่ต้องแบบว่ามีการตุกติกหรือว่าอะไรกันยังไงอะค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วเรื่องจักรยานเนี่ยโรงแรมที่พักเนี่ยส่วนมากจะมีให้บริการสำหรับคนที่มาพักบางที่ก็ให้บริการฟรีบางที่ก็อาจจะเป็นคิดค่าเช่าเหมาต่อวันวันละสี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้สูงมากนะฮะก็มีให้บริการอยู่แทบแทบทุกที่พักอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ก็ ก็คือราคาก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะท่านผู้ว่า
ครับครับครับใช่ครับ
อืม
บางที่ก็ให้บริการฟรีด้วยซ้ำ
เรียกว่าราคาน่ารักเลยนะคะ
ใช่ครับบางที่ก็บริการฟรีด้วยซ้ำฮะก็อยู่ที่โรงแรมที่พักที่เขาที่เขาจะให้บริการครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะท่านผู้ว่าว่านักท่องเที่ยวไปแล้วเรื่องของคดีอาชญากรรมอะไรต่างๆที่เกิดกับนักท่องเที่ยวเนี่ยมันมันมีมากน้อยแค่ไหนยังไงไหมคะ
ต้องเรียนว่าเรื่องของอาชญากรรมหรือความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเนี่ยเมืองน่านนี่ สุดยอดแล้วครับ ท่านลืมท่านขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ไปจ่ายตลาดเสียบกุญแจคาไว้รถยังไม่หายเลยครับ
โอ้เหรอคะ
นะอ่าคือถ้าไม่เป็นช่วงเทศกาลงานใหญ่ๆที่ อ่ามีคนเยอะๆจากภายนอกมาเนี่ยนะครับบางทีมันจะมีพวกมิจฉาชีพแฝงตัวมาก็อาจจะมีบ้างช่วงอย่างนั้นแต่ถ้าโดยปกติเนี่ยของเราเวลาอยู่กันแบบปกติทั่วไปเนี่ยนะครับไม่มีอาชญากรรม
ค่ะ ค่ะ
ลักเล็กขโมยน้อยอย่างเงี้ยไม่มีก็จะมาดูรั้วบ้านได้เลยครับรั้วบ้านสถานที่ราชการเป็นรั้วปล่องไข่เตี้ยๆนะครับไม่ได้มี
อืม อืม
เหล็กแหลมทิ่มเหมือนจังหวัดอื่นๆต้องบอกอย่างนี้นะครับของเราบางทีรั้วบ้านเปิดทิ้งไว้เนี่ยบางทีลืมล็อกบ้านก็ไม่ได้หายอะไรครับบ้านก็ยังอยู่ปกติ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ ก็เรียกว่ายังมีเสน่ห์ เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของชีวิตของชาวบ้าน ยังคงไว้แบบนี้จริง ๆ ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยไปก็จะได้ชมวิถีวิชิ ชีวิตที่เป็น สโลว์ไลฟ์ ซึ่งไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรเลยนะคะ
ครับก็ต้องบอกว่าน่านเป็นเป็นเมืองที่มีวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับแล้วก็ผู้คนเนี่ยค่อนข้างเอื้อเฟื้อนะครับ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยนักท่องเที่ยวหลายท่านมาแล้วไม่รู้จักสถานที่ท่องเที่ยว ไปถามพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนี่ยครับที่อยู่ใกล้ๆบางทีเขา
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเลยฮะขี่มอเตอร์ไซค์นำ
อ๋อ <chuckles>
นำนักท่องเที่ยวไปส่งถึงที่นะครับ
เออ
ยังมีอย่างนี้ให้เห็นบ่อยๆครับนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า คนน่านเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้ออัธยาศัยไมตรีค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เขาเขาก็ค่อนข้างเป็นมิตรเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวนะครับทุกคนนะครับก็ต้องมาสัมผัสดูครับแล้วท่านจะได้พบกับบรรยากาศอันน่าประทับใจเหล่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ แล้ว แล้วในตอนนี้เนี่ย คือเรื่องของการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ย ทางจังหวัดเนี่ยเน้นนักท่องเที่ยวคนไทย หรือว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเที่ยวที่เมืองน่านเนี่ย ถ้าเทียบสัดส่วนแล้วเป็นยังไงอะคะ?
โดยปกติการท่องเที่ยวของน่านเนี่ยตลาดนักท่องเที่ยวนะครับส่วนมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย นะครับเพราะว่าน่านเนี่ยจัดเป็นเมืองรอง
อืม
ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็แต่ว่าเป็นเมืองรองต้องห้ามพลาดนะครับแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยด้วยการ
ค่ะ ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อหรือช่องทางต่างๆเหล่านี้ ข้อมูลของน่านที่เป็นภาษาต่างประเทศหรือว่าผ่านสื่อต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นเมื่อเรามารณรงค์ที่จะให้น่านเป็นเครือข่าย
อืมค่ะ
Creative City ของ ยูเนสโก เนี่ยก็เริ่มจะมีข้อมูลเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไปทางสื่อที่ต่างประเทศมากขึ้นแล้วเราก็เริ่มมาทำตลาดต่างประเทศมากขึ้น
ค่ะ
ต้องเรียนว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ขับรถเป็นคาราวานเข้ามาเที่ยวนะครับก็ผ่านทางด่านชายแดนห้วยโกนเข้ามาแต่นักท่องเที่ยวที่เดิมเนี่ยเขาไม่
อืม ค่ะ
เขาไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะมาเที่ยวน่าน เขาต้องการจะไปเที่ยวสุโขทัยเป็นเมืองเก่าสุโขทัยแล้วก็ไปเที่ยว
ค่ะ
สงกรานต์ที่เชียงใหม่แต่พอเขาได้ผ่านด่านชายแดนห้วยโกนซึ่งเป็นด่าน
อืม
ด่านสากลนะครับของน่านเนี่ย
ค่ะ
แล้วเข้ามาผ่านเมืองน่านโอ้ยเขาบอกเขาไม่รู้เลยว่ามันมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจเหล่านี้คราวต่อไปเขาจะตั้งใจชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่น่านโดยเฉพาะ นั่นครับก็คือว่า ข้อมูลเราเนี่ยที่มันออกไปต่างประเทศมันมันไม่ค่อยมีข้อมูลในเชิงต่างประเทศภาษาต่างประเทศก็เลยไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของชาวต่างประเทศมากนักตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจะมาทำในเรื่องของตลาดต่างประเทศมากขึ้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเนี่ยเขามาเที่ยวน่านนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเช็คทางสายการบินก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเริ่มรู้จักน่านและเริ่มมาเที่ยวน่านมากขึ้นนะครับจากการที่เราพยายามที่จะสมัครเป็น
อืม
Creative City ของ ยูเนสโก เนี่ยเราก็มีการพบปะพูดคุยกับเครือข่ายทางวัฒนธรรมต่างชาตินะครับเขาก็เอาข้อมูลของน่านเริ่มไปเผยแพร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วพอพอเขาไปเผยแพร่เนี่ยน่านเราก็เป็นเมืองเมืองอะไรอ่ะเมืองศิลปะหัตถกรรมเมืองวัฒนธรรมนะครับคนใครที่เคยไปเที่ยวหลวงพระบางเมืองเก่าๆเงียบๆบรรยากาศเงียบสงบเนี่ยเราไม่ต่างจากหลวงพระบางเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะอ่าใครไม่เคยเห็นเซเว่นสีน้ำตาลมาดูได้ที่เมืองน่านนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอ่า
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะว่าน่านเราเป็นเมืองเก่าที่เรารักษาบรรยากาศแบบเดิมแล้วเราก็อ่าขอความร่วมมือนะครับ
อืม
อ่าเขาเขาก็ทำสีให้กลมกลืนกับสภาพเมืองเก่าของเราอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แม้กระทั่งตู้ เอ ที เอ็ม ของธกสปกติจะเป็นสีเขียวๆใช่ไหมฮะพออยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวเราก็ขอความร่วมมือเขาก็ทำเป็นตู้สีน้ำตาลมาครอบตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ไว้ทีให้เข้ากับบรรยากาศ
เหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นตู้ไม้ อย่างงี้ใช่ไหมคะ ให้ ให้เข้ากับบ้าน
ใช่ครับ
บ้านเรือน
ใช่ครับเนี่ยครับก็จะมาเจอได้ที่น่านนะครับหลายๆคนนักท่องเที่ยวมาบอกอุ้ยมีเซเว่นแบบนี้ด้วยเหรอเอ้ยดีจังน่ารักอย่างเงี้ยเราก็ทำเป็นเมืองต้นแบบของการรักษาบรรยากาศเก่าของเมืองไว้ครับ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งทะ ฟังท่านผู้ว่าเล่าแบบนี้เนี่ย คือมันเหมาะมากที่กับยุคสมัยนี้ที่ชาวต่างชาติเองเขาก็ชอบเที่ยวอะไรที่เป็นแบบนี้ เป็น เป็นธรรมชาติ เป็นวิถีชีวิตนะคะ ยิ่งถ้าเราได้รับการโพรโมตอันนี้เนี่ย
ครับ
เรียนว่ามันน่าจะนำเงินตราเนี่ยเข้ามาสู่เมืองน่านได้เยอะมาก ๆ เลย
ใช่ครับตอนนี้ยุทธศาสตร์เรื่องการท่องเที่ยวของน่านเนี่ยเราเราส่งเสริมการท่องเที่ยวบนพื้นฐานของวิถีชีวิตอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบดั้งเดิมต้องบอกว่าน่านเราเนี่ยจะไม่เปลี่ยนตัวเองไปตามกระแสของโลกแต่เราเน้นเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับต้องบอกว่าในพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองน่านเนี่ยเราเป็นเมืองที่จุดหมายปลายทางยั่งยืนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของโลกเนี่ยอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ อืม
destination top ร้อยเนี่ยเราอยู่ในหนึ่งในหนึ่งร้อยแห่งของโลกนะครับสองปีติดกันนะครับที่เราทำเรื่องนี้นะครับอ่าแล้วก็ในเมืองน่านเราเองเนี่ยเราก็ได้รับรางวัลเมืองสะอาดของอาเซียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ยืนยันได้ว่าเราเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเน้นการท่องเที่ยวอยู่บนพื้นฐานวิถีชีวิตอัตลักษณ์วัฒนธรรมของของพื้นถิ่นเราโดยเน้นเรื่องของการรักษาธรรมชาตินะครับรักษาภูมิปัญญารักษาวัฒนธรรมเหล่านี้เอาไว้ให้คงอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ย เอ่อ ชาวบ้านเองนะคะ หรือว่าคนเมืองเองเนี่ย มีความพร้อมในการรับท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากน้อยแค่ไหนอะคะ เพราะว่าการสื่อสารกันอะไรกัน บางที คือเราสามารถสื่อสารกันได้ด้วยรอยยิ้มจากดวงตาแต่ว่าบางทีภาษาก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเองเนี่ยเขาเที่ยวอย่างมีความสุขอะค่ะ
ครับตอนนี้ภาษาที่เราใช้โดยมากเป็นภาษาพื้นฐานหลักๆนะครับก็คือภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ค่ะ
จีนบ้างอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยเราจังหวัดในส่วนของการพัฒนาเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเราก็เริ่มจะพัฒนาเหล่านี้ที่จะเตรียมรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อาจจะในในระยะแรกๆอาจจะติดขัดบ้างแต่เราก็ใช้เรื่องของ Google Translate บ้างอะไรบ้างที่จะช่วยมาช่วยในการนะแต่ว่าก็
อา <chuckles> ค่ะ
สามารถที่จะพัฒนาเหล่านี้ไปได้นะครับในการที่จะติดต่อสื่อสารเรียกว่าเราใช้
อืม
เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องของการสื่อสารมากขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ยิ่ง ถ้ามี ยิ่งมีความพร้อมแบบนี้ แล้วก็ยังคงเสน่ห์ความที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองน่านนะคะ เรียนว่า เชื่อว่าก็จะเป็นจุดหมายปลายทางของทั้งคนไทยเอง ทั้งนักเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่แหละค่ะนะคะ เมืองเล็ก ๆ ค่ะ แต่ว่ามีความน่าสนใจมากนะคะ ทั้งเรื่องของวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ หรือว่าจะบอกว่าเป็นเมืองแห่งกาแฟก็ได้นะคะ ที่นี่นะคะ ขึ้นชื่อมีบาริสตาซึ่งมีความชำนาญ แล้วก็เป็นลูกหลานของคนเมืองน่านด้วยนะคะ ไปที่นี่นะคะ ก็จะได้พบกับความสุขใจแบบนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ถ้าหากว่านะคะ ท่านที่มีเวลานะคะ ไปเที่ยวในช่วงหน้าฝนก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปหน้าหนาวก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดค่ะนะคะ ขอให้ได้ไปที่เมืองน่านนะคะ แล้วก็จะหลงรักความเป็นเมืองน่านค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะสำหรับ Thailand I Love You นะคะ วันนี้ก็อยู่ที่เมืองน่านค่ะ ส่วนในสัปดาห์หน้านะคะ มาติดตามกันต่อค่ะ